วันนี้ฉันจะเข้าออฟฟิศสักหน่อยนะ ฉันไปตรวจดูคอลัมน์ ที่ฉันให้คุณ วีวีเขียน ฉันจะเข้าออฟฟิศไปที่ โคตรชิลสตูดิโอนะ ฉันต้องไปตรวจงานลูกน้องฉันว่า มันส่งคอลัมน์งานถึงไหนแล้ว ฉันสั่งงานไว้ ถ้ามันอู้งานนะ ฉันจะหักตัดเงินเดือนเลย ใช่ ฉันสั่งงานไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว ไม่รู้ว่าป่านนี้ทำงานเสร็จหรือยัง ฉันต้องเอาแฟ้มเอกสารเนี้ย ไปตรวจที่ออฟฟิศ พวกเนี้ยชอบอู้งาน ลูกน้องฉันอะ